สวัสดีค่ะ เรากลับมาเจอกันในคลิป test กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาลอง lip coat อันนี้ให้ดูกันนะ มันเป็นของ Kose นะคะ เป็น lip gel magic นะคะ อันนี้ลิกซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะ จากตึกดองกี้นะ คือตึกดองกี้เนี่ยมันจะเป็นตึกที่เปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะมีของขายทุกอย่างเลย คือมีสารพัดมีทั้งของกินเสื้อผ้า เครื่องใช้ต่างๆ มีพวกเกมต่างๆ คือมีสารพัดทุกอย่างเลย เครื่องสำอางก็มีเยอะมากนะคะ คือของแปลกเยอะมาก ถ้าเกิดว่าใครไปญี่ปุ่นก็อย่าลืมแวะไปที่ตึกดองกี้นะคะ คือของเยอะจริงๆนะ แล้วคลิปนี้เนี่ยจะมีมาแจกด้วยนะคะ ท้ายคลิปนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าแจกอะไรยังไงบ้าง สามารถกด skip ไปดูท้ายคลิปได้เลยนะคะ หรือว่าจะดูตั้งแต่ต้นจนจบก็ได้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าลิกไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยไปไหนบ้างอะไรยังไงบ้างนะ สามารถดูได้ที่channel นี้นะคะ ชื่อ channel ว่า licktwithtoy นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ คือจะเป็น channel ที่รวบรวมเป็นไดอารี่ของลิกกับพี่ต่อยนะคะ คือจะมีทั้งพาเที่ยวพากิน แล้วก็มีทั้งเล่นเกมนะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบอะไรแบบนี้ก็ไปกดติดตามหรือว่าแวะไปดูกันได้นะคะ ก็อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็น lip gel magic นะคะ คือจะช่วยในเรื่องล็อกลิปสติกของเรานะคะ คือให้เราทาลิปก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วย lip coat นี้ไปก่อนนะคะ คือจะช่วยให้ลิปของเราติดทนนานมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เวลาที่เราดื่มน้ำหรือว่า ทานแก้วน้ำอะไรอย่างเงี้ยลิปสติกอะมันจะไม่เลอะแก้วเลยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาเคลมไว้นะ แล้วเขาบอกว่า lip coat นี้เนี่ยใช้ได้ประมาณ 60 ครั้งนะคะ อันนี้ลิปซื้อมาตีเป็นเงินไทยก็ 400 กว่าบาทนะคะ ก็ถือว่าไม่แพงนะ ถ้าเกิดว่ามันใช้ได้จริงนะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่า lip gel magic อันนี้นะคะ จะใช้ได้จริงที่เขาบอกไหมนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ทาลิปของเราปกติเลยนะคะ วันนี้ลิกใช้ลิปของ ainuo อันนี้นะคะ เป็นลิปที่ลิกใช้อยู่ช่วงนี้นะ นี่ ainuo นะคะ คือสีมันสดดีนะคะ แล้วก็ใช้ในช่วงที่ไปญี่ปุ่นด้วยนะ สีมันสวยดี ทาลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าปกติถ้าเราไม่ได้ใช้ lip coat นะ แล้วถ้าเรา กินน้ำอะไรเงี้ย มันจะมีลิปติดไหมนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะ อันนี้คือก่อนใช้ lip coat นะคะ เห็นไหมว่ามันมีติดนะคะ นี่นะคะ ก่อนใช้นะคะ ให้เขย่าก่อน เขย่าปุ๊บแล้วก็บีบออกนะคะ แล้วก็ทาทับลิปสติกนะ หน้าตาแท่งก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มันก็จะเป็นเนื้อเจลใสๆแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อที่แบบว่าบางๆนะคะ แล้วก็ มันเป็นเจลแบบอารมณ์เหมือนเป็นซิลิโคนเลยอะอารมณ์คล้ายๆเหมือนกับว่าเวลาที่เราใช้ primer ลงแบบลงบนหน้าปิดพวกรูขุมขนอะไรอย่างนี้นะคะนะเนื้อจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ใช้ประมาณนี้ นี่นะคะ พอทาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ได้รู้สึกว่ามันเหนียวเหนอะแต่ว่ามีความรู้สึกเหมือนมีอะไรเคลือบปากเราไว้นะคะ นะเขาบอกว่าให้เราทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะรอให้เขาเซ็ตตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลอง test กันว่า มันจะมีสีลิปสติกติดมาหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็ทิ้งไว้สักพักแล้วนะ เดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะ อันนี้คือก่อนนะคะ ก่อนใช้ lip coat นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบ ตรงด้านนี้กันนะ มันก็ยังติดอยู่นะทุกคนแต่ว่าไม่มีสีลิปติดออกมาเหมือนรอบแรกเห็นปะเนี่ยมันแบบติดนิดหน่อยนะคะบางๆนะคะเดี๋ยวลองจุ๊บดู นี่เห็นปะ มันจะเป็นอารมณ์แบบ เหมือนเป็นโค้ดที่ติดออกมามากกว่าแต่ว่าไม่ใช่สีลิปสติกอะเห็นไหม กับด้านนี้เห็นปะคะอันนี้เป็นลิปนะ นะเดี๋ยวลองทิชชู่ดีกว่าว่าเป็นยังไง ทิชชู่นะคะ นี่ ให้ดูเลยว่า ติดมาน้อยมากนะคะ อีกรอบหนึ่ง อ่ะ นี่คือผลลัพธ์ที่ได้นะคะ กติกาง่ายมากเลยนะคะคือต้องเป็น Subscriber ช่องนี้นะคะชื่อช่อง Licktga นะคะแล้วก็คอมเมนต์อะไรก็ได้ใต้คลิปนี้นะคะจะประกาศผลรางวัลวันที่ 25 มกราคมปี 2017 ทางเพจ Licktga นะคะชื่อนี้เลยชื่อว่า Licktga นะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยได้รางวัลแต่ว่าไม่ได้ไปติดตามทางเพจก็ไม่รู้ว่าตัวเองได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ยนะคะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะทางเพจ Licktga เพราะว่าทางเพจเนี่ยจะมีแจกของบ่อยเหมือนกันนะคะเป็นของที่แจกประจำเดือนอะไรอย่างนี้นะคะก็ไปติดตามกันได้นะคะถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะอยากรู้อะไรเพิ่มเติมอยากให้คำแนะนำอะไรอยากติชมอะไรหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรเนี่ยคอมเมนต์ถามกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะหรือว่าจะไปคุยกันที่ Facebook และ Instagram นะคะชื่อเดียวกันเลยชื่อว่า Licktga นะคะวันนี้น้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ